กล้องนี้ที่ว่าใช้ถ่ายทำเสร็จแล้วไปออกทีวีได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ ชอบกิน
โหกล้องน่ารักมากเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นินก็กลับมาอัดคลิปเลยนะคะ ก็คือแบบจะสอบก็เลยแบบโอ้ เครียดนิดหน่อย แต่ก็นี้ยังไม่ได้สอบนะคะ สอบวันนี้เลยทุกคน วันนี้นินจะมาถ่ายคลิป คลิปอะไรอ่ะอ๋อ วันนี้นินจะมาถ่ายคลิปของเด็ดในมอให้เพื่อนๆทายกันอะไรเด็ดคะอะไรเด็ด อะไรเด็ดคะ
อาหารค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ 5 4 3 2 ตอนนี้นะคะ นินก็นั่งรถป๊อปมาอยู่ตรงหน้าคณะของนินแล้วอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็กำลังจะเดินไปโรงอาหาร แต่ว่าจริงๆอ่ะมันจะมีคุณลุงขายผลไม้ตรงนี้แต่เหมือนคุณลุงยังไม่มาคนปกติเขาจะจอดอยู่ตรงนี้ แต่ว่านินยังไม่เห็นเขาเลยแบบจะบอกว่าเงาะอร่อยมากใช่ไหมเพื่อนๆใช่มันเป็นแบบเขาแบบปอกไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย
ลำไยก็อร่อยค่ะ ไปแล้ว แล้วเขาแช่เย็นแล้วมันแบบเป็นวุ้นๆอร่อยมาก
เออ ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปโรงอาหารอักษรนะคะ เพราะว่าที่ใต้คณะเรานะคะ ไม่มีโรงอาหารใช่ไหมเพื่อน
ใช่
เราก็เลยต้องไป
เพิ่งอักษร
ใช่ค่ะ มันเป็นคณะใกล้เคียงค่ะ ไปค่ะเดินไปตรงคณะกันค่ะ เอ้ยโรงอาหาร <laughs> ไปค่ะ ใส่สิ สวัสดีครับ อย่าลืมไป subscribe ช่องพี่นะ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงข้างในโรงอาหารแล้วนะคะ นี่บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตกดตังค์แป๊บนึงนะคะ มีตู้ ATM อยู่ตรงนี้นะคะ ใครที่ไม่มีตังค์ก็มากดตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้สแกนจ่ายได้ สำหรับธนาคาร K-Bank นะคะแล้วนี่ก็เป็นร้านต่างๆ นานาให้ดูบรรยากาศค่ะ เดินไปที่ร้านให้เพื่อนดู นี่นะคะ ก็คืออยากจะบอกว่านินน่ะจะซื้อร้านชาดำนินชอบกินชาดำใช่ป่ะนินก็จะซื้อชาดำจากร้านนี้ร้านเมื่อกี้เดี๋ยวชี้ให้ดูค่ะ แล้วก็อันนี้คือเป็นร้านแบบเขาเรียกอะไรนะ
ข้าวแกงอาหารตามสั่ง
ร้านข้าวแกงอาหารตามสั่งนินก็จะกินพวกแบบเต้าหู้เอยไก่ทอดส่วนร้านนี้ค่ะทุกคน
ไก่ หวานอร่อยมาก
ร้านนี้ค่ะทุกคน ร้านนี้คือ
เด็ด
เด็ดมากค่ะ คือนินชอบกินเขาเรียกอะไรนะ
ลาบแซลมอนแล้วก็ข้าวเหนียวไก่
ลาบแซลมอนแล้วก็ข้าวเหนียวไก่ทอดคืออร่อยมาก เดี๋ยวนินจะซื้อมาให้ทุกคนดูแน่นอนทุกคนค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าร้านสุดท้ายนี่ค่ะ นี่ค่ะ มันก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน คือเมื่อวานเพื่อนนินกินเว้ย แล้วแบบน่ากินมากทุกคน เดี๋ยววันนี้จะซื้อให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูแน่นอน ก็คือแบบเด็ดแน่นอนบอกเลย เด็ดทุกร้านนะคะ นี่ร้านน้ำร้านสุดท้าย ใช่ค่ะร้านข้าวมันไก่ก็อร่อยเนาะเพื่อน ก็คือที่นั่ง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:30 เอ้ยจะ 11 โมงแล้วแหละแต่ว่าเหมือน คนยังน้อยอยู่นะคะ เราก็เลือกที่นั่งได้ตามสบายเลยค่ะนี่คือร้านที่นินชอบกินข้าวเหนียวไก่นะคะคือแบบเด็ดมากทุกคนลาบแซลมอนก็เด็ดมากขอสั่งแป๊บนึงนะคะ เอาข้าวเหนียวไก่ทอดค่ะแล้วก็ลาบแซลมอน เด็ดปะ ข้าวเหนียวไก่ทอด2แล้วก็ลาบแซลมอนค่ะ ร้านที่5นะคะ ก็คืออร่อยใช่ไหมเพื่อนๆทุกคนคือแบบบอกว่าอร่อยมาก
ทุกวันค่ะ
กินทุกวันกินแต่ไก่นะคะ
หมูก็มีเนื้อก็มีลูกไม่ใช่ไก่อย่างเดียว
หนูชอบกินไก่ค่ะ
หมูก็มีเนื้อก็มีลูก
ข้าวเหนียวไก่ เดี๋ยวค่อยพูด เก็บไปแค่รูปก่อน
บะหมี่ต้มยำแห้งค่ะทุกคน
ก็คือเมื่อวานน้ำฟ้าเพื่อนอีกคนของนินกินใช่ปะก็คือน่ากินมากเพื่อนนินก็เลยมาซื้อให้พวกเราได้ชิมกัน
เพราะว่าอยากกินเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะก็คืออาหารของเรานี่ก็คือข้าวเหนียวไก่ทอดนี่คือ
บะหมี่เกี๊ยวต้มยำค่ะ
บะหมี่เกี๊ยวต้มยำแล้วก็นี่คือลาบแซลมอนนะคะแล้วก็สั่งน้ำแล้วก็เพื่อนแล้วก็เรา เดี๋ยวเราจะโชว์ไก่ให้ <laughs> กำลังถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
ฮัลโหล อะไรรอชมกันนะคะทุกคนninnintกำลังถ่าย vlog ค่ะ ไปแล้ว อย่าลืมติดตามนะคะช่องอะไรคะ
ใช่ค่ะ ninnint ค่ะ
ไอจีก็เหมือนกันค่ะ
ค่ะ นี่ทุกคนดูไก่คือแบบคือจริงๆมันก็แบบมันก็ทั่วไปแหละนะแต่ว่ามันคืออร่อยไง เก็ตป่ะทุกคนแบบทั่วไปแต่อร่อยอ่ะ
มันต้องกัดให้เป็นเสียงกรึบ
มันไม่กรุบอ่ะ
คือเทียบได้กับไก่ทอดหาดใหญ่
ดูค่ะ ทุกคนคือแบบ จะบอกว่าลาบแซลมอนอ่ะมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่เนื้อแซลมอนอ่ะทุกคน get ปะ มันจะ feel แบบแซลมอนสับแล้วก็มีกลิ่นแซลมอน
กลิ่นมันแบบระเบิดอย่างนี้เลยแบบว่าพอกินเข้าไปคือแซลมอน
ใช่ทุกคนอ่ะเดี๋ยวตักให้ดู คือมันอร่อยเว้ย คือมันก็ไม่ได้เผ็ดเกินไปใช่ปะ ดูค่ะ
อันนี้มันคือแบบเป็นบะหมี่เหลืองใช่ปะแต่ว่ามันเป็นเส้นแบนเว้ย
บะหมี่แบน คือใครชอบกินเส้นแบนบ้างคอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มา
แล้วคือ มันแบบแล้วเขาลวกแบบว่ากำลังนิ่มกำลังพอดีเลยเว้ยแล้วคือแบบคือไม่ได้ปรุงเลยแต่ว่าอร่อยมากทุกคนร้านนั้น
ร้านที่เราบอกคือร้านก่อนสุดท้ายร้านเบอร์ 2นะคะ
เบอร์อะไรอะเบอร์สอง ร้านเบอร์สองค่ะ เกี๊ยวก็อร่อย
น่ากินมาก
อร่อยมากไม่เผ็ดเกินแบบว่าเขาปรุงกำลังดีเลย
เนี่ยเราจะข อชิมน้ำซุปเพื่อนนะคะ
มันอร่อยจริง
ทุกคนเราจะชิมน้ำซุปเว้ย
คือไม่ได้ปรุงเลย
เฮ้ยมันแบบ หวานกลมกล่อมอะทุกคน
มันไม่เผ็ดเกินแล้วมันแบบมันไม่ต้องปรุงอะทุกคนแบบถ้าบอกว่าไม่ต้องปรุงก็คือรู้ว่ามันอร่อย
ใช่แต่อันนี้เพื่อนเราสั่งเป็นยำนะคะ
ต้มยำก็เลยแบบจะเผ็ดนิด
ใช่ค่ะมันอร่อยมันอร่อยอะทุกคนไป
มันเหมาะกับคนแซ่บๆอย่างเรา
ลองไปซื้อกันดู เราเป็นคนแซ่บค่ะเราจะชอบกินลาบทุกครั้งที่มามอ ตามมากินได้นะคะทุกคน ใครอยู่มอ
ใครอยู่จุฬานะคะโรงอาหารอักษร
ใครอยู่จุฬาก็ ใช่ค่ะอร่อยมาก เพราะว่าถ้าเกิด ถ่ายของเด็ดแถวมอใช่ปะ มันก็สยามมาทุกคนทุกคนก็อาจจะแบบรู้แล้วแต่นี่คือในมออะเนาะ คือเดี๋ยวเราจะสอบใช่ปะเพื่อน
ต้องไปอ่านหนังสือด้วยค่ะ
ต้องรีบไปอ่านหนังสือนะคะ ใช่เพื่อน ตอนนี้นะคะ เพื่อนเราในกลุ่มอีกคนก็มาแล้วนะคะ นี่ค่ะโกลัน โกลันค่ะอะไรอร่อยในโรงอาหาร
ข้าวแกงค่ะ
ร้านไหนคะ
ร้าน1 2 3ร้าน
ร้าน
หก
ที่ 6ค่ะ
หก
อ๋อร้านที่6นะคะ นี่นะคะก็คือร้านผลไม้ที่นินชอบกิน
โหกล้องน่ารักมากเลยมาดู
<laughs> เนี่ยค่ะก็คือเงาะ
จะดูลายมือเหรอ
<laughs> ถุงละ 30 บาทอร่อยมากใช่ไหมทุกคน
ครับนี่ครับถุงละ30 ครับเชฟ
อร่อยมาก
ครับเงาะขายดีที่สุดครับ
ใช่นินชอบซื้อ เงาะขายดีที่สุดใช่มันคือเรื่องจริงค่ะ
ครับเดี๋ยวเลี้ยงเขา
มาอุดหนุนคุณลุงเยอะ
นี่คือแบบเงาะเรามันจะเป็นแบบเหมือน frozen อะไรอย่างนี้
ก็คือ ninnint น่าจะให้โกลันกิน
แต่โกลันไม่กิน
ด้วย
อุ้ยตอนนี้คือลมแรงมาก
เดี๋ยวเราจะเอาไปกินใต้คณะกันนะคะแต่ขอไปเซเว่นซื้อน้ำเปล่าก่อน
อือหือ
โอ้โห
ลมแรงมากค่ะ
ยุ่งไปหมดแล้วหัวเนี่ย
<laughs> ยุ่งมาก นี่ก็คือเงาะนะคะที่แบบอร่อยมาก <laughs> นั่นก็คือเพื่อนเราอีกแก๊งหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เราก็ <laughs> มาอ่านหนังสือใต้คณะนะคะ แล้วก็กินเงาะไปด้วย
เงาะเป็นน้ำแข็งแบบน้ำแข็งอ่ะอร่อย
เฮ้ยเย็นมาก น้ำแข็งมากอร่อยมาก
กูเคี้ยวไม่ได้ตอนนี้อ่ะ
ๆเย็นมาก
มันแข็งอ่ะทุกคนเลยอะ
เนี่ย เสียวฟันเลย
แล้วมันอร่อยนะ
อร่อยมาก เดี๋ยวนิ้นจะขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องสอบวิชาต่อไปแบบว่ามันเป็นทฤษฎียากมาก
มันแข็งอ่ะ
<laughs> ก็วันนี้มีเท่านี้ละค่ะ แบบว่าอาหารเด็ดในมอ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
เรา subscribe
แชร์กด
แชร์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามนินที่ IG เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้ ตึ้ง ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ